ครับมาต่อกันในภารกิจไอรีนกันต่อนะฮะในส่วนของ map ในเกมนะครับจากตอนที่แล้วเนี่ยที่เราเล่นในส่วนของ mod map ไม่ได้มีอยู่ในตัวเกมนะครับเราจะต้องไปหาดาวน์โหลดมาซึ่งเนื้อหาของมันเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะ เราจะต้องไปบุกจับบุคคลสำคัญของไอดิดนะครับผมเอ่อมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยด้วยกันนะจะมี Ranger Delta และอื่นๆอีกมากมายเราจะใช้เวลาเพียงสามสิบนาทีในการเข้าออกเป็นภารกิจสั้นๆในวันที่สามตุลานะครับในคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที ณ ที เอฟ อาร์ นะครับในฐานทัพอเมริกานอกโมกาดิชูนะครับผมก็พูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่า Black Hawk เนี่ยมันจะร่วงสองลำนะครับแต่ในเกมมันแสดงให้เห็นเพียงหนึ่งลำเท่านั้นนะครับแต่ลำที่สองเนี่ยมันคุยผ่านทางวิทยุนะครับว่าเฮลิคอปเตอร์มันร่วงอีกลำแล้วแต่สำหรับผมผมจะแสดงให้เห็นว่ามันร่วงสองลำนะครับ <laughs> มันน่าจะเห็นภาพมากกว่านะผมดีกว่า มานั่งมโนเองนะครับสำหรับที่ใครยังไม่ get นะครับผมแนะนำว่าให้คุณไปดูหนังเลยนะครับผมหนังมีชื่อเรื่องว่ายุทธการฝ่ารหัสทมิฬนะครับ ปืนใช้อะไรดี มี เอ็ม สิบหก จี สาม และอื่นๆพอสมควร ผมเอาคาสิบห้าดีกว่าเพราะมี scope นะครับ อันนี้เป็น shotgun บ้างนะครับ โอ้นี่แม่ง fix มาเลยเว้ยไม่สามารถเปลี่ยนได้ เอ ที สี่ ไม่เป็นไร New Mission เลยครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะเขาบอกว่า Ranger จะมี หนึ่งถึงสี่ กลุ่มคอยปิดล้อมตึกเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครสามารถเข้าออกได้แต่ว่าทีมเดลต้าเนี่ยจะเป็นทีมบุกจับเชลยนะครับใช้เวลาเพียงสามสิบนาที ถ้าไม่งั้นเนี่ยกลุ่มติดอาวุธแห่กันมาทั้งหมู่บ้านแน่นอนนะครับเราต้องรีบ รีบนะครับผมรีบ อ่า มาดูความแตกต่างระหว่าง mod map กับ map ในเกม มีรถพวกนี้ขับผ่านด้วยนะฮะรวมถึง Little Bird วู้ โคตรได้บรรยากาศ ฐานทัพอเมริกา นะรถแฮมวี่นะครับถ้าเป็น mod map เราจะเกิดตรงนู้นนะครับตรงโรงเก็บเครื่องบิน อ่า สี่ร้อยสามสิบ ก็จอดเหมือนเดิม <laughs> ทำไมประตูมันน้อยจังวะประตู สงสัยต้องมุดไปนะครับ อ่านี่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  กำลัง exercising เหมือนเดิม up and down up and down ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับมีเครื่องบินและรถขับผ่าน ใช้ได้ใช้ได้ มาดูในส่วนของลานจอดคอปเตอร์กันบ้าง โอ้โห มันดูโล่งๆเนาะ ใน mod map คอปเตอร์เยอะมาก ไหนๆก็มาแล้วแวะชมหน่อยก็แล้วกัน อ่านี่ครับผมทีม Ranger นะครับและเชือกโรยตัว อันนี้เป็น Little Bird ติดอาวุธนะครับมีกล่องกระสุนวางไว้ด้วย ถือว่าทำใส่ใจรายละเอียดดีมากนะครับ อยากให้มันรีเมคมากเลยเนี่ย เออทำดีมากเลยนะครับ Little Bird ใบพัดหมุนก็ทำดีเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เลยเราจะตายไหมเนี่ยโอ้ยไม่ตายนะครับ โดนใบพัดจากหางเสือ ปั่นไม่ตาย โอเคเอ้ยนี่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 พี่แกกำลังโบกเลยครับ Are you ready? Understand? Come on, come on. โอเคไปฮะเราขึ้นคอปเตอร์ลำนี้นะครับ
You good to go, Sergeant?
นี่ลำนี้เลยอ้าวคราวนี้เป็นพี่ขาวนะฮะ ใน mod map เป็นพี่มืด นั่งเลยครับผม
This is Romeo six four.
เราพร้อมแล้ว
Irene, I say again, Irene.
ไอรีนไอรีน
That's the launch code. Hang on, everyone. You heard it. Irene! Man, I thought we'd never get to go for this operation.
ไปแล้วครับผม
I was tired of getting all dressed up for nothing.
วู้โคตรเจ๋ง
I hear that.
ทำมาจากเรื่องจริงเลยนะเนี่ยบอกตรง โอ้มีเรือด้วยนะครับเนี่ย ถือว่าทำดีไม่น้อยนะครับอ่ะทางซ้ายก็มีฐานทัพอเมริกานะฮะ ใช้ได้ใช้ได้นี่ใครวะเนี่ย เรือชาวบ้านนะครับ
Delta five one.
mod map ไม่มีเรือชาวบ้านนะ
Given, you'll be landing on the roof of the target building. Anyone who doesn't drop their gun is a target.
Roger six four.
Clear the building from the top down and locate the principals. Once the building and prisoners are secure, everyone rides out in the convoy. We should be in and out.
ผมชอบ dialogue เกมนี้นะครับฟังแบบเพลินดีนะฮะได้บรรยากาศ
Lucy, Lucy, Lucy.
นั่นอะไรดำๆวะน่ะ
Barber two, Lucy, Roger.
มีมีชาวบ้านหนึ่งคนทำอะไรวะน่ะ
Four, Roger, Lucy.
เออรู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มดักฟังนะครับ คอยรายงานให้กับพวกกลุ่มติดอาวุธ
Lucy. Okay, man.
โอเคมาแล้วเว้ย
Code's been given. Get ready to roll.
อาร์ พี จี ตายไปซะ
Fire right away, so get up.
ระวังอย่ายิงชาวบ้านนะครับพวกนี้มันจะปะปนกับชาวบ้าน อาร์ พี จี เหรอ มันมันเจ๋งดีนะครับระหว่างประเทศมหาอำนาจ มีเทคโนโลยีนะฮะกับประเทศที่ด้อยการพัฒนาไม่มีอะไรเลยนะครับมันดูแบบโคตรเจ๋งเลยเนี่ย อันนี้นี่นี่ headshot ไป อาร์ พี จี ไม่ ไม่
The jocks are roping in now.
โอ้โหเกือบตายแล้วนะฮะไม่งั้น อาร์ พี จี มันยิงเราแน่นอน เกือบแล้วเกือบแล้วนี่ครับผม Ranger กำลังลง ปิดล้อมตึกเอาไว้ ถึงอย่างสวัสดิภาพแต่เมื่อกี้นี้เกือบแล้วนะครับ เกือบโดน อาร์ พี จี ยิง Let's go อุ้ยใครปาระเบิดแฟต โอเค เราต้องเคลียร์ตึกข้างบนก่อนนะครับ
Get ready for takedown.
อ่ากดนี้ครับ backspace จัดไป
Got it.
ให้เพื่อนปาระเบิดแฟลชไปนะครับ ปาไปครับผม เอ้าพี่ พี่ไปยังไงเนี่ย โอ้โห พี่เป็นปาว่าวนะครับ โอ้
Go, go, go!
โอ้มาตรงมาโกมาโก้เลย พวกมันไม่เห็นแสบตาเลย โอ้ โอ้แสบตาตัวนึงนะครับ มาอะโชงเชงอะโชงเช ง
Third floor secure.
ทำลายวิทยุด้วย ชั้นสามเคลียร์แล้วนะครับ ส่วนชั้นสองล่ะ ไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์
Second floor clear.
โอเค เคลียร์ของจริงแล้ว พวกมันแอบอยู่ในนี้นะครับ
I think the bad guys are
เอาจรวด เอ ที ซี มา
Why don't you blow the doors with a grenade?
ระเบิดแฟลชเลยครับ ยิง
Stay right where you are! Keep your hands where I can see them!
เฮ้ยกระสุนหมด ไม่กระสุนหมด กลิ้งก่อน อ่า บางตัวโดนแฟลชอยู่นะครับ โอ้ระวังระวังไอ้พวกนี้ไปหาคนช่วยนะฮะ ระวัง
Romeo six four, this is Delta five one.
โอเคเคลียร์แล้ว ครับ
Principal secure, moving to extract.
เฉลย เฉลยมีนิดเดียวเองมีสี่คนเองนะครับ ใน mod map อย่างเยอะเลย ไปลงไปพวกเวน ลงไปได้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บกล่องกระสุนก่อนครับ อ่า เยี่ยมมาเลยมาเลย
Let's get this show on the road.
เดี๋ยวเวลากลับบ้านไปกินนมนอนกันแล้วทุกคน ไปดูคอนวอยสิ โอ้โห <laughs> ทำไมมันน้อยจัง คอนวอยมีแค่นี้คุณผู้ชม ให้ตายเถอะ ไปดูแผนที่ซิมันให้เราไปไหน
Corner open. Get that perimeter
อ่า มันให้เราไปทางนู้นนะครับ
Five one, we need some help at the northwest corner of the target building.
Copy, we're on the way.
อุ้ย อาร์ พี จี ไม่ วู้ อาร์ พี จี อันตรายมากแล้วเพื่อน ประเด็นเพื่อนไม่ตายด้วยนะประเด็น อ๋อ เราต้องวิ่งไปทางนี้นะครับ เพราะว่าไอ้คนตกฮอเนี่ยมันอันนั้น โอ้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 
Okay, guys, truck two is under
อาร์ พี จี วู
Let's move to their position.
้ เกือบอีกแล้ว กลับไปที่เดิม โอเค นี่ครับ อันนี้ตกฮอนะครับ หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์มันโยกหลบ อาร์ พี จี ในระหว่างที่เขากำลังโรยตัวลงมา โอเค มาให้เรากันตรงนี้นะครับ ไป วิ่งอ้อมกันนิดนึง โอ้โอ้คนคนคน อาร์ พี จี อู้ ขึ้นจุดห้าศูนย์เลยครับมา ปาบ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 โอ้อย่างเยอะ มาได้หมดครับผม มีตัวอื่นไหมวะ หมดแล้วมั้งเอาตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาเฮ้ย คอปเตอร์โดนยิงหนึ่งลำนะครับ แต่ผมขอมโนไอ้ลำนี้เป็นซูเปอร์หกสี่กันละกันนะฮะ
Six one, can you read me? Can you read me? What's going on down there? Dispatching search and rescue team now.
ทีนี้ฮอก็ร่วงสองลำแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ย ร่วงไปหนึ่งคลิปนี้อีกหนึ่งนะครับก็รวมเป็นสองแล้วแต่ละลำจะมี code name ต่างกันนะครับลำแรกจะเป็นซูเปอร์หกหนึ่งลำที่สองเป็นซูเปอร์หกสี่นะครับ ก็อันนี้ผมก็จะอ้างอิงมาจากภาพยนตร์นิดนึงนะครับผมแต่ในเกมมันไม่แสดงให้เห็นนะครับมันให้เห็นแค่ร่วงแค่ลำเดียวแต่ผมจะแต่งแต่งเรื่องขึ้นมานิดนึงพยายามแบบให้เห็นภาพนะครับว่าคอปเตอร์มันร่วงสองลำประมาณนี้ในเหตุการณ์เดียวกันและในวันเดียวกันนะครับ โอเคจะเป็นยังไงกันต่อนะครับสำหรับ ภารกิจหน้า convoy นะครับภารกิจนี้ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อรอรับชมผลงานต่างๆเข้ามานะครับ ถึงแม้ว่าผมจะลงคลิปช้าก็ตาม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีบ๊ายบายครับผม